ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ พอล พาร์คเกอร์อดีตแข้งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแนะทีมเก่าให้หันไปหาเควินฟิลิปกองกลางของลีดยูไนเต็ด ที่ค่าตัวถูกกว่าเดแคลน ไรซ์ของเวสต์แฮมร่วมทีม เป็นที่เข้าใจว่าปีศาจแดงจะเสริมผู้เล่นตำแหน่งมิดฟิลด์หลังจบซีซั่นนี้ โดยที่ผ่านมาทั้งไรซ์และฟิลิปต่างก็อยู่ในเรดาร์ของสโมสร โดยเฉพาะแข้งของทีมขุนค้อนที่พร้อมจ่ายหนักเพื่อคว้าตัวไปร่วมทีม แต่ต้องแย่งตัวกับคู่แข่งอย่างเชลซีเช่นกัน อย่างไรก็ตามในมุมมองของปาร์เกอร์ชี้ว่าฟิลิปเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่แพ้กัน และทีมสามารถได้ตัวมาร่วมทีมในราคาที่ถูกกว่าด้วย คุณอาจจะต้องจ่ายเกือบ 100 ล้านปอนด์เพื่อคาวินฟิลิป พาร์เกอร์กล่าวกับ better.co.ke วิธีเดียวที่แฟนบอลของลีดจะโกรธอย่างมากเกี่ยวกับการย้ายทีมไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คือพวกเขาไม่ได้เงินก้อนโต ทางเดียวที่คุณจะเอาใจแฟนลีดก็คือการทุ่มเงิน มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดขึ้นแบบเอริค คันโตนาเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันซื้อเข้ามาถูกแค่ไหนล่ะ แฟนบอลลีดจะไม่ยอมรับสิ่งนั้นกับเด็กท้องถิ่นแน่ เควินฟิลิปจะไม่ดีเท่าเดแคลน ไรซ์พวกเขาเล่นในสไตล์ที่แตกต่างกัน ผมชอบฟิลิป ผมชอบสิ่งที่เขาทำ ผมชอบวิธีการเล่นของเขา เขาไม่ได้มีการเล่นหวือหวา เล่นง่ายๆ เขาต้องการเคลื่อนไหวลูกบอลในพื้นที่ใกล้ๆ ไม่ได้มองหาลูกจ่ายแบบ killer pass เขาจะเพิ่มบางอย่างให้กับกองกลาง เขาจะเพิ่มบางอย่างให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด พูดตามตรง คุณสามารถใส่กองกลางคนไหนลงไปก็ได้ และพวกเขาจะเพิ่มบางอย่างให้กับมิดฟิลด์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ถ้าเขาราคาถูกกว่า และนั่นคือเส้นทางที่คุณจะไปสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถูกกว่า คุณควรมองหาผู้เล่นของคุณเอง ตามรอยพ่อ ลูกโรนัลโดเซ็นสัญญาอาชีพกับแมนยูไนเต็ด คริสเตียโน่ โรนัลโดจูเนียร์ลูกชายของคริสเตียโน่ โรนัลโด ดาวเตะซูเปอร์สตาร์ชาวโปรตุเกสเซ็นสัญญาแบบนักเตะอาชีพกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลูกชายของแข้งวัย 37 ปีเล่นให้กับทีมอาคาเดมี่ของแมนยูไนเต็ดตลอดช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา หลังจากที่ต้องมาใช้ชีวิตในประเทศอังกฤษร่วมกับคุณพ่อของเขา แต่ที่ผ่านมาเขาก็ยังไม่ได้เซ็นสัญญากับปีศาจแดงแต่อย่างใด ทั้งนี้โรนัลโดและแมนยูไนเต็ดไม่ได้เป็นผู้เปิดเผยถึงการเซ็นสัญญากันครั้งนี้ แต่เป็นกาเบรียลแข้งเยาวชนที่ถูกยกให้เป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองคนหนึ่ง หลังจากที่กาเบรียลเพิ่งเซ็นสัญญาอาชีพกับแมนยูไนเต็ด โดยเขาโพสต์รูปตอนตัวเองยืนคู่กับโรนัลโดจูเนียร์ลงบนอินสตาแกรมเครือข่ายสังคมออนไลน์ยอดฮิต พร้อมกับพิมพ์ข้อความว่า ผมดีใจมาก ๆ ที่ในที่สุดก็ดำเนินการในวันเซ็นสัญญาลุล่วงสักที และมันก็รู้สึกดีขึ้นไปอีกเมื่อได้เซ็นสัญญาของผมร่วมกับเพื่อนร่วมทีมของผม @cristianojr สำหรับโรนัลโดจูเนียร์ซึ่งปัจจุบันมีอายุ 11 ปีนั้น จะได้สวมเสื้อเบอร์ 7 เหมือนกับคุณพ่อของเขา ในการเล่นให้กับทีมรุ่นเด็กของแมนยูไนเต็ดส่วนกาเบรียลได้เป็นเจ้าของเสื้อเบอร์ 10 แมตต์ลอนักข่าวชื่อดังมองว่าค่าตัวของกองกลางกัปตันทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดอย่างเดแคลน ไรซ์ไม่น่าจะถึง 100 ล้านปอนด์ตามที่เป็นข่าว แข่งวัย 23 ถือเป็นหนึ่งในกองกลางที่ผลงานโดดเด่นที่สุดในพรีเมียร์ลีกและกำลังเป็นที่หมายตาของทีมใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซี ทว่ากุนซือขุนค้อนอย่างเดวิดมอยส์เคยออกมาแสดงความเชื่อมั่นว่าสโมสรปลายทางอาจต้องทุ่มเงินมากกว่า 100 ล้านปอนด์หากหวังคว้ามิดฟิลด์รายนี้ไปครองในอนาคต อย่างไรก็ดีลอเชื่อว่าค่าตัวของไรซ์อาจอยู่ที่ระดับ 80 ล้านปอนด์หากมีการย้ายทีมเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ ผมไม่เชื่อว่าเขาจะมีค่าตัว 100 ล้านปอนด์จริงๆ เขากล่าว เดวิด ซัลลิแวนและเดวิดโกอาจขายทีมในปี 2023 และผมคิดว่าพวกเขาคงอยากขายไรซ์ก่อนปี 2023 เพราะมันสมเหตุสมผลสำหรับพวกเขาที่จะทำเงินให้ตัวเอง มากกว่าที่เข้ากระเป๋าสตางค์คนอื่น ผมจึงเชื่อว่าหากมีสโมสรที่เข้ามาพร้อมข้อเสนอจริงจังที่ราว 80 ล้านปอนด์ พวกเขาก็มีโอกาสสูงที่จะได้ตัวไป ผมมั่นใจว่าโทมัส ทูเคิลจะอยากมีเดแคลน ไรซ์อยู่ในทีมของเขา ใครเหนือกว่าเทียบผลงานแมนยูยุคโซชาและรังนิก แมนยูไนเต็ดภายใต้การคุมทัพของราล์ฟ รังนิกเหนือกว่ายุคโอเลกุน่าโซชาในหลายด้าน มีเพียงจำนวนประตูต่อหนึ่งเกมที่ทีมของอดีตแข้งชาวนอร์เวย์เหนือกว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคของราล์ฟ รังนิกมีผลงานหลายด้านดีกว่าในยุคของโอเลกุน่าโซชา หากเทียบจากการลงเล่นในทุกรายการของซีซั่น 2021-2022 โซชาโดนปลดออกจากตำแหน่งภายหลังพาทีมทำผลงานโดยรวมได้น่าผิดหวัง เมื่อเทียบกับการเสริมทัพของทีมในตลาดช่วงซัมเมอร์ของปีก่อน โดยที่รังนิกถูกดึงเข้ามาคุมทัพแบบชั่วคราว อย่างไรก็ตามบางส่วนมองว่าผลงานของกุนซือชาวเยอรมันไม่ได้โดดเด่นอะไรนัก อย่างไรก็ตามหากเทียบกันแล้วนั้นจะพบว่ารังนิกมีเปอร์เซ็นต์พาทีมชนะได้ 50% จากการลงเล่นในทุกรายการ ต่างกับโซชาที่มีตัวเลขในด้านนี้อยู่ที่ 41% นอกจากนี้ภายใต้การคุมทีมของรังนิก แมนยูไนเต็ดยังมีเปอร์เซ็นต์การผ่านบอล ค่าเฉลี่ยการยิงตรงกรอบต่อหนึ่งเกม จังหวะการยิงต่อหนึ่งนัดสูงกว่าในยุคของโซชาด้วย ด้านเดียวที่แมนยูไนเต็ดภายใต้การกุมบังเหียนของโซชาทำได้ดีกว่ารังนิก หากเทียบเฉพาะในฤดูกาลนี้คือจำนวนประตู โดยทีมในยุคของโซชาทำประตูได้เฉลี่ย 1.6 ลูกต่อนัด ส่วนของรังนิกอยู่ที่ 1.3 ลูกต่อเกม เปรียบเทียบผลงานของแมนยูไนเต็ดในยุคของโซชากับรังนิกประจำฤดูกาล 2021-2022 จากการลงเล่นในทุกรายการ ยุคโซชา จำนวนนัด 17 จำนวนเกมที่ชนะ 7 เปอร์เซ็นต์ชนะ 41% จังหวะยิงต่อ 1 นัด 14.8 จำนวนประตูที่ทำได้ต่อ 1 นัด 1.6 จังหวะยิงต่อ 1 นัด 14.8 จังหวะยิงตรงกรอบต่อ 1 นัด 5.2 การครอสบอลต่อ 1 นัด 12.1 ค่าเฉลี่ยการได้เล่นลูกเตะมุมต่อ 1 นัด 5.1 เปอร์เซ็นต์การครองบอลแบบเฉลี่ย 54%ยุครังนิก จำนวนนัด 12 จำนวนเกมที่ชนะ 6 เปอร์เซ็นต์ชนะ 50% จังหวะยิงต่อ 1 นัด 15.9 จำนวนประตูที่ทำได้ต่อ 1 นัด 1.3 จังหวะยิงต่อ 1 นัด 15.9 จังหวะยิงตรงกรอบต่อ 1 นัด 5.3 การครอสบอลต่อ 1 นัด 13.8 ค่าเฉลี่ยการได้เล่นลูกเตะมุมต่อ 1 นัด 5.9 เปอร์เซ็นต์การครองบอลแบบเฉลี่ย 8% เดลิเมลสื่อของอังกฤษตีข่าวเมสันกรีนวูดไม่ได้ค่าชดเชยจากการถูกไนกี้ยกเลิกสัญญาเลย แต่ว่าแมนยูไนเต็ดจะต้องจ่ายค่าเหนื่อยให้กับเขาอยู่ เดิมทีการยกเลิกสัญญาจะมีการจ่ายค่าชดเชยกัน แต่ข้อตกลงระหว่างไนกี้กับกรีนวูดระบุว่าทางบริษัทสามารถตัดความสัมพันธ์กับเขา โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยแม้แต่ก้อนเดียวได้ ถ้าหากกรีนวูดทำเรื่องใดๆก็ตาม ที่จะทำให้เกิดความเสียหายและความสูญเสียต่อมูลค่าทางการตลาด ที่จริงตามกำหนดการนั้นไนกี้จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับกรีนวูดในปีหน้า ซึ่งการถูกยกเลิกสัญญาก็ส่งผลให้เขาจะชวดเงินก้อนโตตรงจุดนั้นไปด้วย โดยเป็นที่เชื่อว่าเงินส่วนเดียวที่ไนกี้ยังต้องจ่ายให้กรีนวูดคือเงื่อนไขค่าโบนัสต่างๆ และเขาอาจจะต้องคืนเงินบางส่วนให้ไนกี้ด้วยซ้ำ หากบริษัทดังกล่าวมีการจ่ายเงินล่วงหน้าให้กับเขาในช่วงก่อนหน้านี้ ในทางกลับกันแมนยูไนเต็ดยังต้องจ่ายค่าเหนื่อยทั้งหมดให้กับกรีนวูดอยู่ แม้ว่าปัจจุบันพวกเขาจะสั่งพักงานกรีนวูดก็ตาม เพราะสัญญาระบุว่าเขาจะโดนระงับการได้รับค่าเหนื่อยแบบเต็มจำนวนได้สูงสุดแค่ 14 วัน โดยเป็นที่เชื่อกันว่ากรีนวูดรับเงินอยู่ที่สัปดาห์ละ 75,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ เวนรูนี่ตำนานกองหน้าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่าตนเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดในโลก ช่วงที่เล่นให้ทีมชาติอังกฤษในศึกยูโร 2004 ยอมรับที่คิดแบบนั้นเพราะยังอยู่ในช่วงวัยรุ่น และมีความมั่นใจในตัวเองสูงมาก รูนซึ่งปัจจุบันทำหน้าที่กุมบังเหียนแกะเขาเหล็กดาร์บี้เคาน์ตี้แสดงผลงานอย่างสุดยอดในการลงเล่นทัวร์นาเมนต์ระดับเมเจอร์ครั้งแรกให้กับทีมชาติอังกฤษ แต่น่าเสียดายที่เจ้าตัวช่วยทัพสิงโตคำรามไม่ได้ สุดท้ายพ่ายโปรตุเกสตกรอบก่อนรองชนะเลิศ อังกฤษเริ่มต้นไม่สวยด้วยการพ่ายฝรั่งเศสในเกมแรกรอบแบ่งกลุ่ม ก่อนที่รูนี่จะกลายเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ศึกยูโร ที่ยิงประตูได้ในแมตช์ถลุงสวิตเซอร์แลนด์ จากนั้นเจ้าตัวยังทำได้อีก 2 ประตูในเกมชนะโครเอเชีย ในรอบก่อนรองชนะเลิศอังกฤษพ่ายจุดโทษโปรตุเกสเจ้าภาพหลังเสมอกัน 2-2 ตลอด 120 นาที โดยรูนี่ซึ่งได้รับเสียงโหวตบัลลงดอร์อยู่ในอันดับ 8 ส่วนผู้ที่ได้บอลทองคำไปครอบครองก็คืออันเดเชฟเชนโกเปิดใจว่า ผมยังจำได้ว่ามันน่าตื่นเต้นมากๆ บริเวณรอบๆโรงแรมและผมกระตือรือร้นที่อยากจะลงเล่น ผมอายุ 18 ปีแล้วกำลังสนุกกับตัวเอง คุณต้องคว้าโอกาสของคุณให้ได้ เพราะคุณแบกรับแรงกดดันมหาศาลจากคนทั้งประเทศ แต่ผมเพิ่งอายุ 18 เอง ผมคิดว่าผมเก่งที่สุดในโลก และไม่มีใครเก่งกว่าผม ตอนนั้นผมเชื่อแบบนั้นจริงๆ ผมไม่ได้สนใจและไม่คิดว่านั่นซินดินซีดาน ผมคิดแค่ว่าเราเอาชนะนายได้ เราเก่งกว่านาย รูนี่กล่าว ต้องเอาให้ได้สักคน 5 กองกลางที่แมนยูล็อกเป้าคว้าตัวมาเสริมทัพ แมนยูไนเต็ดยังคงควานหากองกลางที่เข้ามาเติมเต็มให้ทัพปีศาจแดง หากเกิดกรณีที่พอล ป็อกบาตัดสินใจอำลาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดแบบฟรีเอเย่นในช่วงซัมเมอร์นี้ เพราะแผงมิดฟิลด์ที่มีอยู่อย่างเฟร็ดกับสกอตแม็กโทมิเนยังไม่ดีพอที่ฝากความหวังเอาไว้ได้ ขุมกำลังในแดนกลางของเรดเดวิลถูกตั้งคำถามมาตลอดว่าดีพอที่จะเป็นเสาหลักให้กับทีมได้ไหม และผลงานในช่วงที่ผ่านมาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า นักเตะที่มีอยู่ไม่สามารถฝากผีฝากไข้อะไรได้เลย โดยบางเกมก็เล่นดีบางเกมก็ย่ำแย่ ไม่มีความแน่นอนแม้แต่นิดเดียว ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบ 2 เดือนมกราคม ผีแดงมีข่าวสนใจอยากได้ตัวอามาดูไฮดาร่ากองกลางทีมอาร์เบไลป์ซิก แต่สุดท้ายก็ล้มเหลวไม่เป็นท่า อย่างไรก็ตามแมนยูได้ล็อกเป้าผู้เล่นกองกลางชั้นดีเอาไว้หลายคน และพร้อมที่จะควักกระเป๋าเต็มสูบเพื่อดึงตัวมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ ส่วนจะมีใครบ้างที่แมนยูเต็ดจะตัดสินใจยื่นข้อเสนอเพื่อดึงตัวมาเสริมแกร่งต้องมาพิจารณากันดู เดแคลน ไรซ์สตาร์ดังขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดและทีมชาติอังกฤษมีค่าตัวสูงกว่า 100 ล้านปอนด์เนื่องจากเดวิดมอยส์ผู้จัดการทีมตั้งค่าตัวนักเตะเอาไว้สูงลิบลิ่วเพื่อกันท่าพวกสโมสรยักษ์ใหญ่ที่หวังจะดึงตัวเข้าไปร่วมทีม อย่างไรก็ตามเม็ดเงินจำนวนดังกล่าวไม่สามารถห้ามใจแมนยูไนเต็ดและเชลซีที่พร้อมเขียนเช็คให้กับเวสต์แฮมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเฉพาะปีศาจแดงเชื่อมั่นว่าไรซ์คือจิ๊กซอว์สำคัญในการยกเครื่องแผงมิดฟิลด์ของพวกเขา แม้ว่าดาวเตะเลือดผู้ดีจะเคยออกมายอมรับว่าเป็นแฟนบอลพันธุ์แท้สิงโตน้ำเงินคราม และยังเคยเป็นเด็กปั้นของสโมสร แต่งานนี้บรรดาสาวกเรดอาร์มี่คงเรียกร้องให้แมนยูทุ่มสุดตัวเพื่อนำไรซ์มาเสริมทัพให้ได้ ยูริ ตีเลอม็องส์ สำหรับยูริ ตีเลอม็องส์ถือเป็นอีกทางเลือกหากทีมพลาดได้ตัวไรซ์โดยนักเตะมีค่าตัวเพียงแค่ 40 ล้านปอนด์เท่านั้น เพราะนักเตะเข้าสู่ช่วง 18 เดือนสุดท้ายของสัญญาปัจจุบันกับเลสเตอร์ซิตี้ แน่นอนว่าสถานการณ์แบบนี้ถือเป็นการกดดันเดอะฟ็อกไปในตัว เพราะหากดาวเตะวัย 24 ปี ไม่ยอมที่จะขยายสัญญาใหม่ พวกเขาก็คงขายตีเลอม็องส์ออกไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อหลีกเลี่ยงการเสียเขาไปแบบฟรีเอเย่นต์ อย่างไรก็ตามการจะได้ตัวกองกลางทีมชาติเบลเยียมไปร่วมทัพไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เนื่องจากมีหลายสโมสรที่แสดงความสนใจนักเตะเช่นกัน ทั้งอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลก็เคยตกเป็นข่าวอยากได้ตีเลอม็องส์ไปร่วมทัพ แคลวิน ฟิลลิปส์กองกลางตัวเก่งของยุงทองลีดยูไนเต็ดมีข่าวพัวพันกับแมนยูไนเต็ดมาโดยตลอดในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา โดยนักเตะถือเป็นผู้เล่นที่เข้ากับแท็กติกปีศาจแดงได้เป็นอย่างดี และน่าจะเป็นมิดฟิลด์ที่เหมาะสมที่จะย้ายมาปั้นเกมให้กับสโมสร กระนั้นมีความเป็นไปได้สูงที่ทีมของกุนซือราล์ฟ รังนิกอาจจะต้องกินแห้วกระป๋องโต เพราะมีรายงานว่ากองกลางทีมชาติอังกฤษมีความสุขกับการเล่นให้ลีดและเตรียมที่จะสลัดน้ำหมึกขยายสัญญาฉบับใหม่ในเร็วๆนี้ จูดเบลลิงแฮมต้องบอกเลยว่าเบลลิงแฮมเป็นหนึ่งในดาวรุ่งพรสวรรค์สูงของวงการลูกหนังโลก โดยเขาสร้างผลงานได้น่าประทับใจอย่างยิ่งนับตั้งแต่ที่ย้ายไปเล่นให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในวัยเพียงแค่ 17 ปีเท่านั้น จริงๆ แล้วไมค์ฟีแลนพยายามกระตุ้นให้แมนยูไนเต็ดเซ็นสัญญากับเบลลิงแฮมก่อนที่เขาจะย้ายไปสวมชุดเสือเหลืองด้วยซ้ำแต่ดันมองข้ามไปหน้าตาเฉย ฉะนั้นหลังจบฤดูกาลนี้พวกเขาคงไม่อยากผิดพลาดอีกครั้งแน่นอน อามาดูไฮดาร่า ราล์ฟ รังนิกกุนซือเลือดดอยเป็นแฟนตัวยงของไฮดาร่าและแน่นอนว่าเขาอยากได้นักเตะรายนี้มาเสริมแกร่งเป็นเป้าหมายแรกตอนที่เข้ารับงานกุมบังเหียนยอดทีมแห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดสำหรับนักเตะวัย 24 ปีมีค่าฉีกสัญญากับไลป์ซิกอยู่ที่ 32 ล้านปอนด์แน่นอนว่าต้นสังกัดของเขาอยากที่จะขายไฮดาร่าออกไปในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา แต่แมนยูตัดสินใจที่จะไม่ทุ่มเงินซื้อ เนื่องจากต้องการรอให้ค่าตัวนักเตะถูกลงหลังจบฤดูกาลนี้ การที่บอร์ดบริหารปีศาจแดงคิดแบบนี้อาจจะทำให้พวกเขาต้องผิดหวังได้ตัวผู้เล่นเป้าหมายอีกครั้ง เพราะผลงานของไฮดาร่าได้รับการจับตามองจากสโมสรชั้นนำมากมายในเวลานี้เช่นกัน หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ